ทุกคนยายทิพย์พามานั่งจอบปลาอยู่ริมตลิ่งจ้า
待会儿一喂，就打架，然后
มาจอบปลาเด้อพี่น้อง ปากแห้งบ่ได้จ้า
抢啊！
ปลาตัวใหญ่ๆโอ้ยสมาหลายแต่น้อ พู้นน่ะพี่น้อง ปลาดุกก็มี ปลาตะเพียนก็มี โอ้ยขึ้นมาโซ่ให้พี่น้องเบิ่งในเปียง มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อจ้ะ ถ่ายอยู่สูงๆบ่เห็นลงมานั่งถ่ายอยู่ต่ำๆอีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ปลานิลเด้อพี่น้อง
见过这么多鱼吗？考考，有没有见过这么多鱼？这鱼多不多？这是多是吧？
ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆ บ่ได้ให้อาหารยากจ้ะเพิ่นลอยมาเอง ปลาธรรมชาติปลาอยู่ในหนองพู้น มีแต่ปลาเด้อพี่น้อง เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องจั่งสิเห็น แนวอยู่ในน้ำเนาะจ้ามันก็บ่ชัดปานใด บ่ได้เอาขึ้นเทิงบก
有没有鲨鱼啊？哎，那个，
เอาแต่ปลานั่นล่ะมาฝากพี่ฝากน้องบ่ใครเว้าปานใดเด้อจ้าบ่ใครบรรยายปานใด
这次车外设施让
这还得
ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆ
他以为吃的。
哪里？
ลอยไปลอยมาอยู่จ้าอยู่ในน้ำนั่นล่ะ
我没拍照，我没拍照你。别别别！
他出来了，他出来了。嘛啊！他以为你给他吃的呢。
没拍照，表演。好好。
หม้องใดคนไปใกล้มันก็บ่ใครละบ้อนหม้องใดคนอยู่ ไกลๆมันก็บ้อนบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บจ้ะทุกคน ปลาหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนจ้า เอามาฝากค่ะเอามาฝากเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิยาวจักหน่อยจ้าขอบคุณหลายๆ บ่ย้านคนล่ะพี่น้องเอ้ยลอยมาลอยมา ลอยมาใกล้ๆมาให้พี่น้องเบิ่งนำแน่นี่ ปลาหยังน้อปลาหยังน้อ
啊，你下去。
เบิ่งในพี่น้องตัวใหญ่คักใหญ่แน่ ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว
那你咋个的？
เบิ่งยาวๆนำกันไปจ้า
哎，我给他下个东西，现在你出山了没？
你玩过来看来吧，我过来过来，过来看看你了吗？
ตัวใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณจ้า ไปแล้วเด้อ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน สวัสดีจ้า